บุญมาแล้วค่ะ
ของหัวใจรัวๆนะลุงออกมาแล้วลุงออกมาแล้วนะ
สวัสดีค่ะลุงมาแล้วลุงมาแล้ว
ของหัวใจรัวๆทุกคน
ลุงมาแล้วค่ะเราจะได้กลับบ้าน
ลุงออกมาแล้วค่ะ
เดี๋ยวไปขึ้นรถก่อนไปขึ้นรถก่อน
มันจอดรถขวางทางเขา
โอเค
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ยิ้มค่ะยิ้ม
เย้นะฮะทุกคน
บอกว่าจะสุขที่บ้าน
เห็นไหมครับสักครู่แล้ว
ยิ้ม
ให้เลยนะ
เดิมเดิม
แล้ว
รอที่บ้านเลยใช่ไหม
รถพ่อขึ้นรถเจ้า
กัน
เอาไปส่งที่บ้าน
แน่นอนแล้วนะ
เจ้าแล้วเอารถขึ้น
ขอจังหน่อยนะ
ไปรอคุยกันที่บ้านละกัน
ครับ
ข้างหน้าย่อแล้วก็สวยเครื่องขึ้นดีไหม
ตอนเย็นนะฮะตอนเย็น
ตอนเย็นลุงบอกว่าให้ไปไลฟ์สดกันที่หน้าบ้านนะคะ
โอเคค่ะเก็บ
ว่า
เรากลับบ้าน
ให้พร้อม
ไปกันค่ะกลับบ้านกันค่ะไป Let's go
เรียบร้อยแล้วค่ะ
สบายใจได้แล้ว
สบายใจ
เอ้าไปลุงไปได้ลืมเลย
เธอไม่ได้กลับลุงเหรอ
สำหรับท่านใดที่มา
ไป
เนี่ย
ไม่ใช่ลืมไปยืนถ่ายจะต้องออก
พี่
พี่จันหอมออกไปสิ
ไอ้หนูไอ้หนูมาดูมาดูไอ้หนู
หนูไหนเนาะ
นะหนูสิงตาสวดเนาะมาดูนะลุงพลได้
มีรถมาครับมีรถมา
ความยุติธรรม
โอเคนะทุกคนมีรถตามหลังมา
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ค่ะลุงไปแล้วนะคะลุงไปแล้วออกเดินทางลุงออกเดินทางไปกกอกแล้วค่ะตอนนี้นี่นะคะยูทูบเบอร์ของเราก็เตรียมตัวกลับนะคะตอนนี้ ก็รอฟังนะคะว่าลุงว่าตอนเย็นก็จะแถลงข่าวนะคะ ไปไลฟ์สดกันที่หน้าบ้านลุงนะคะ ค่ะตอนนี้ก็เตรียมตัวนะคะ
เพิ่งได้2 นาที
โอเคเรียบร้อยแล้ว
เป็นหน้าที่ของนายประกันเข้ามาถอนประกัน
เสร็จแล้วล่ะครับพี่นี่
เรียบร้อยแล้ว
ว่าทำไมเร็วจังนะฮะ
เร็วจัง
เร็วมากเลย
งงเลยนะครับ
ฟังคำพิพากษาสิครับผม
เร็วมากเลยเนาะ
เพิ่งได้3 นาที
ครับผมนี่คือบรรยากาศล่าสุดตอนนี้นะครับ
เรากลับบ้านลุงไปไหนต่อหรือเปล่าว่าเราไปรอลุงบ้าน
รอลุงที่บ้านลุงบอก
เปิดไปบ้านฉันนะคะเรากลับบ้านนะไม่ถึงเนาะ
กลับบ้านค่ะกลับบ้าน
พี่ลุงบอกไปรอที่บ้าน
รอที่บ้านครับเขาไม่ให้ถ่ายนะครับไม่ให้ไปตามนะครับ มีทนายไปด้วยครับ
อ๋อนะคะ
งั้นเรากลับบ้านเลย
เป็นส่วนตัว
เออนั่นแหละ
ไปเจอกันที่บ้านกกอก
ตอนเย็นลุงจะแถลงเนาะทุกคนลุงบอกแล้วนะฮะว่าแถลงตอนเย็นเนาะ
อ้าวผมจะไปแล้วผมยังไม่ได้จ่ายตังค์เขานะครับ
อ๋อ จ่ายตังค่าอะไรพี่วัดจ๋า
น้ำที่พวกเรากิน
อ๋อน้ำของ FC พี่วัดเหรอ
พี่ FC พี่อนุวัฒน์เลี้ยงน้ำวันนี้นะครับตอนนี้
ค่ะ
เดี๋ยวตอนเย็นรอคุณลุงแถลงอีกทีนึงเราได้เห็นรอยยิ้มแล้วนะฮะ
ฟังรอฟัง
เมื่อสักครู่นี้นะคุณลุงได้ยิ้มให้กับพวกเราแล้วนะครับผมนะ
นะคะคุณอนุวัฒน์ก็ว่าจะเตรียมจ่ายก็จะลืมนะคะ นี่นะคะลุงก็ออกไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับกกอก มาคันไหนก็ไปคันนั้นนะคะ เก็บข้าวเก็บของกันนะคะ FC นะคะรอค่ะคุณลุงคุณป้าก็กลับแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับกกอกนะคะ กลับไปรอคุณลุงคุณป้าพร้อมกันที่โน่นนะคะลุงป้าบอกว่าค่ะมีอะไรก็ไปคุยกัน ไลฟ์สดอยู่ที่บ้านนะคะ ตอนเย็นนะคะ ก็รอฟังข่าวดีนะคะเพื่อเป็น ค่ะขอบคุณค่ะ จบแล้วใช่ไหมคะจบแล้วค่ะเดี๋ยวก็ลุงก็แถลงข่าวว่า เย็นนี้นะคะ ให้ยูทูบเบอร์นะคะ ไปรวมตัวกันแล้วก็จะไลฟ์สดอยู่ที่หน้าบ้านลุงนะคะขอบคุณค่ะคุณอาคม ขอบคุณเช่นกันค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้ว มาคันไหนก็จะกลับคันนั้นนะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
มีรถบรรทุกรถด้วยนะครับ
รถบรรทุกรถด้วย อ๋อลุงจิมจะเอารถกลับกับพ่อฟื้น นี่นะคะ
ไปเลยออกหน้าไปก่อน ใครรีบออกหน้าไปก่อน
เลย ออกหน้าไปก่อนเลยนะคะไปค่ะ เดี๋ยวเราก็จะรีบแล้วนะคะ
ไปแล้วนะครับ นะครับ วันนี้ก็จบแล้วนะครับส่วนคดีตัดสินว่ายังไงนะครับ เดี๋ยวเรา
เราก็ไปรอฟังนะคะ ลุงว่าลุงก็จะพร้อมกันนะคะ ค่ะตอนเย็นนะ
อันนี้สอนสกลนครนะครับ ไปแล้วเหมือน
ไปแล้วเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปนะคะ
คุณหมูหมูนะครับ สวัสดีนะครับ
ไปแล้วนะคะ
ของใครนะมาจอบบาดาล
จะไปพร้อมกันเลยนะคะ ไปค่ะไปค่ะ
พี่มารถอะไร
ก็เหมือนกันรถพี่หอมเหมือนเดิม
เหรอโอ้
แล้วก็มารถพี่หอมเหมือนกันนะคะ
ไม่หนูโทรสั่งเลยเขาก็เร็วอยู่นะอันนี้ก็ซื้อสลักซื้ออะไรตั้งหลายอย่าง
เป็นข่าวดีจริงๆนะคะ
เอาหนูแล้วว่าแม่บุญถิ่นไม่ได้มา
เอานี่ไงแม่ดูถิ่นมานี่
ไม่หนูเห็นแกนั่งเฉย
นั่งเฉยแล้ว
มากับพี่หอมแหละคุยกันแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นั่งเฉยเฉยก็มาค่ะ ลุงไปไหนไปด้วย
ค่ะ ตอนนี้ลุงไปส่วนตัวนะคะเนาะค่ะ
จ้าให้ลุงไปส่วนตัวเราก็ไปเจอกันที่
กกอก
กกอกนะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณนะคะ กลับแล้ว
เราไปที่บ้านเลยเนาะกลัว
ไปที่บ้านเลย
ที่บ้านกันเลย
นะคะ ตอนนี้ลุงไปนะคะ ลุงไปกับ
ทนาย
ทนายลุงไปส่วนตัวน่าจะพากันไปกินข้าวเนาะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวฝากอันนี้ไว้กับนี่ด้วยไว้ข้างหน้าก็ไม่ได้มันร้อน เดี๋ยวฝาก ขากล้องไว้กับน้องบุญถิ่นนะคะเนาะ FC
เป็นข่าวดีจริง ๆนะคะ เราได้รับข่าวดี
ว่าแล้วนะคะว่าต้องข่าวดีนะคะเนาะ
ใช่นะคะ
ขอบคุณค่ะช่องหนูนะพาไปดูนะคะพามาดูจริงๆ
เราได้คืนทุกอย่าง
น้ำใจจริงนะคะ
พูดแล้วนะคะเนาะ
นะคะเย่เย่
ศาลมีความยุติธรรมเสมอนะคะเนาะ
ขอบคุณนะคะ งั้นคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะเดินทางกลับกกอกแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
แต่งหน้าตะโครงแล้วก็แต่งหน้าไม่ได้แล้วแล้วก็